นะคะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ได้ไปตัดต้นกล้วยนะคะ มาให้ช้างได้กินทานกันนะคะ ให้แม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลินะคะ ต้นกล้วยหนึ่งคันรถนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ วันนี้เปลี่ยนอาหารนะคะ เปลี่ยนจากหญ้าเป็นต้นกล้วยนะคะ คะแนนแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาเข้ามาให้นะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยต้นหญ้าต้นสับปะรดนะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะ ตื่นเช้านะคะ จะอาบน้ำนะคะ กินน้ำก่อนนะคะ ก่อนจะอาบน้ำนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ ที่ไปยืนอยู่ข้างหน้านะคะ ขอคะแนนแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ให้แม่เจ้าคุณได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ดูแม่เจ้าคุณเราอาบน้ำนะคะ อาบน้ำชำระร่างกายตอนเช้าๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋า ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ พวกเราตายายนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยโชคลาภนะคะ ร่ำรวยความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านมาเติมคะแนนช่วยนะคะ ท่านก็ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เป็นแม่พระนะคะ ของช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ขอให้ท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านทำกิจการใดๆนะคะ ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะ โชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ พวกเราตายายก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาด้วยนะคะ เมตตาแม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลินะคะ ช้างทั้งสามเชือกของพวกเราด้วยนะคะ หันหน้ามาแล้วนะคะ ทักทายนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ ดูแม่เจ้าคุณคนสวยนะคะ บอกลูกกวานนะคะ ลูกกวานเรียกนะคะ ไม่ไปตามนะคะ อยากทานผลไม้นะคะ เพราะว่าเห็นแม่ควานนะคะ ก็จะหันหน้ามาหาแต่แม่ควานนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่พ่อจ๋า อ้วนมากเลยนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาพวกเรานะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าของท่านนะคะ มีพระคุณมากๆ เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ เมื่อคืนนะคะ ฝนตกนะคะ แม่ควานออกไปไลฟ์ตอน 3 ทุ่มนะคะ ก็พอได้ทานนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ คุณแม่ใจดีใจบุญจ๋า ขอให้ท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ที่เมตตาให้แม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆ นะคะ ขอให้ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆ นะคะ สาธุ สาธุนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านมากๆ ค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นนะคะ สาธุ สาธุจ้า